คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเราเนี่ยนะฮะก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านค้าที่เป็นร้านอาหารให้ฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ไปให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยให้ฝากร้านกันแบบฟรีๆไม่เสียเงินเสียทองจริงๆในแฟนเพจไทยรัฐทีวีและตอนนี้เราคัดสรรมาแล้วกับคุณผู้ชมที่ส่งกันมาเอาวันนี้ร้านที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามนั่นก็คือ ร้านนี้เลยครับคุณผู้ชมครับชื่อว่าร้านนายหัวกาแฟสดเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วสำเนียง
ไม่ใช่
ไหนวะ
ไม่ใช่ก็เขียนอย่างนี้นะ
อ๋อ
นายหัวกาแฟสดนะ
โอ้แปลว่าจะต้องเป็นร้านกาแฟสดแบบใต้ๆนิดนึงแน่เลย
อ๋อ เออใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับใครชอบทานชากาแฟห้ามพลาด
ฉันชอบ
ร้านนี้นะครับโอ้โหเขาเนี่ยนะฮะ
พิเศษยังไง
เดี๋ยวทำไมคุณต้องอ่านทองแดงด้วย
อ้าวก็ไปนายหัวนะ
อ่านปกตินี่แหละ
อ่านภาษากลางนี่แหละ
เขาบอกว่าต้มด้วยนะฮะต้มด้วย Moka pot เลย
อ๋อ
กาแฟของเขาเนี่ยมีหม้อต้มอย่างดีแล้วมีความหอม
อืม
และเข้มแบบถึงใจ
อุ้ยน่าทาน
นอกจากนี้เขายังมีอะไรรู้ไหม
มีอะไรคะ
อะไรคะ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งกับ
ข้าวแกงใต้
นั่นไง
อุ้ย
ขายด้วยอ้าวใครสนใจอยากจะ ลองลิ้มชิมรสชาติผมว่าง่ายที่สุดควักมือถือมาสไลด์หน้าจอเตรียมตัวนะ1 2 3ถ่ายรูปแชะ
แชะ
แชะ ถ่ายกันแล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยแต่ถ้าใครจดไม่ทันถ่ายไม่ทันแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะไปดูรายละเอียดได้หรือพ่อค้าแม่ขายคนไหนอยากจะให้เราช่วยโปรโมทร้านให้ก็ส่งข้อมูลมาตามนี้เลย
เรียบร้อย จ้ะ ค่ะ
รายละเอียดของร้านจะเป็นคลิปก็ได้1นาทีหรือเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะส่งมาทาง inbox นะแล้วเราจะโปรโมทให้คุณเต็มที่เลย
ถูกต้องแล้วพวกเรายินดีที่จะช่วยรีวิวและโปรโมทให้กับพวกคุณนะคะฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแบบนี้แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันใครยังไม่ได้ฝากฝากมาได้เต็มที่
ครับ
ค่ะ